สัมพุทธเจ้า ขอโรคอุปัทวะทุกข์ทั้งภายนอกและภายใน อันเกิดแต่โรคร้าย คือโรคลมและโรคดี เป็นต้น เป็นสมุฏฐาน จงกำจัดให้พินาศไป อย่าได้เหลือ 14 ชินะปัญชระมัชฌัมหิ วิหะรันตัง มหิตเร สทาปาเลนตุ มังสัพเพ เต มหาปุริสาสภา ขอพระมหาบุรุษผู้ทรงพระคุณอันล้ำเลิศทั้งปวงนั้น จงอภิบาลข้าพระพุทธเจ้า ผู้อยู่ในภาคพื้นท่ามกลางพระชินบัญชร ข้าพระพุทธเจ้าได้รับการคุ้มครองปกปักรักษาภายในเป็นอันดี ฉะนี้แล 15 อิจเจวะมันโต สุคุตโต สุรักโข ชินานุภาเวนะ ชิตุปัททโว ธัมมานุภาเวนะ ชิตาริสังโฆ สังฆานุภาเวนะ ชิตันตรายโย สัทธัมมานุภาวะปาริโต จรามิ ชินะปัญชะเรติ ข้าพระพุทธเจ้าได้รับการอภิบาลด้วยคุณานุภาพแห่งสัทธรรม จึงชนะเสียได้ซึ่งอุปัทวะอันตรายใดๆ ด้วยอานุภาพแห่งพระชินะพุทธเจ้า ชนะข้าศึกศัตรูด้วยอานุภาพแห่งพระธรรม ชนะอันตรายทั้งปวงด้วยอานุภาพแห่งพระสงฆ์ ขอข้าพระพุทธเจ้าจงได้ปฏิบัติและรักษาดำเนินไปโดยสวัสดีเป็นนิจนิรันดรเทอญ กราบสามครั้ง กราบ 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 สาธุ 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 อย่างไรก็ตาม เมื่อสวดมนต์เสร็จแล้วจะให้ดีมากขึ้นอีก โดยควรทำสมาธิต่ออีกประมาณ 5-15 นาที และแล้วเมื่อเรานอนหลับโดยการนอนภาวนาท่องในใจด้วยคำว่าพุทโธ คือพุทเมื่อหายใจเข้า โธเมื่อหายใจออก พร้อมกับการนอนหลับได้เลย เนื่องจากสวดมนต์ไหว้พระและทำสมาธิก็ขอพร อธิษฐานทุกอย่างที่ปรารถนาไว้ก็จะได้สำเร็จผล การสวดมนต์เปลี่ยนชีวิตได้จริงๆ กราบ สาธุ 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 ส่งต่อแชร์ให้กับเพื่อนๆ คนที่รักและห่วงใยด้วยนะคะ เพราะความสุขที่ยิ่งใหญ่คือการให้ ขอให้ทุกท่านสุขภาพดี แข็งแรง ขอให้ทุกท่านร่ำรวยเงินทอง เจริญก้าวหน้ายิ่งยิ่งขึ้น สุขกายสุขใจตลอดไปค่ะ